วันนี้เราจะทำการต่อนะครับ กล่องไฟแดดนะครับใส่เวฟ100ตัวเก่านะครับระบบคาบู นะครับ พี่น้อง ชาว YouTube นะครับ FC ได้ขอว่าต่อกล่องแดดให้ดูหน่อยนะครับต่อยังไงนะ มาดูกันเลยนะครับนะเครื่องพวกนี้นะครับพื้นฐานนะครับง่ายๆนะครับพื้นฐานง่ายๆอันนี้กล่องได้ไปหาเจอก็ นะครับเป็นกล่องแต่งวัยรุ่นนะครับที่ใส่แดดมา มีแต่กล่องนะครับแต่ไม่มีปลั๊กผมก็เลยเข้าไปดูในข้อมูลค้นหา นะครับก็ได้ข้อมูลมาว่าปลั๊กนี้อยู่มุมไหน นะครับผมจะสเก็ตขึ้นมาก่อนนะครับสเก็ตขึ้นมาก่อน นะครับสเก็ตขึ้นมาก็จะมีนะครับ ปื๊ดอย่างนี้นะครับ กล่องอย่างนี้นะครับ เขาก็จะมีปลั๊กให้นะครับปลั๊กอยู่มุมนี้นะครับผมจะทำปลั๊กขึ้นมา ก็จะมี4สายนะครับ ขยายขึ้นมานะครับมุมนี้ ปั๊บนะครับ ปั๊บ มุมนี้ผมจับขึ้นมาได้ก็จะเป็นสายน้ำเงินนะครับ นะ น้ำเงินขาวว่าอย่างนั้นนะครับ ต่อมาปลั๊กนี้นะครับก็จะเป็นนะครับดำเหลือง นะดำเหลือง ปั๊บ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นเขียวนะครับ เขียว ส่วนปลั๊กนี้ก็จะเป็นดำแดงนะครับ ดำแดง รู้แล้วนะก็มาลองกันเลยนะครับ ผมก็ไปหาแจ็คมานะครับ คล้ายๆกันหน่อยก็เป็นน้ำเงินอะไรนะ น้ำเงินนะครับปลั๊กนี้น้ำเงินนะครับน้ำเงินขาว ผมก็หาแจ็คมาใส่ กับเข้าไป ไม่รู้ว่ากล่องเสียหรือพังนะครับ มาลองกันเลย ทิ้งไว้นานละ ต่อมา ด้านข้างถัดออกมาก็จะเป็นดำเหลืองนะครับ ยาวหน่อยดำเหลืองโอเคนะครับเอาดำลงไป ปึ๊บให้แน่นนะครับ ต่อมาก็สีถัดลงมาด้านล่างนะครับสีเขียว สีเขียวสีเขียว มุมนี้นะครับ ปั๊บ เราไม่ได้ไปซื้อแจ็คนะครับเราทำการทดลองต่อ ให้พวกเราดูต่อมาก็จะเป็นดำแดงดำแดงนี้สายไฟเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจว่าแต่ละสายนั้นมาจากไหนไปอะไรเอ่ย เสียบแล้วเราจะไปต่อใส่กันเลยนะครับกับชุดนี้ ทำความเข้าใจในชุดนี้ก่อนน้ำเงินขาวนี้ก็จะนะครับรับไฟจาก pulser coil นะครับเพื่ออ่านสัญญาณนะครับยกวงจรเพื่อให้ทำการจุดระเบิดนะครับทำการจุดระเบิด ตามรอบนะครับเขียวก็จะเป็นกาวชุดนี้ของ pulser coil ส่วนดำแดง ดำเหลืองตัวนี้จะไปที่คอยนะครับไฟจะออกนะครับ สองสายนี้ไฟที่เข้ามานี้จะไม่มีไฟเป็นสัญญาณนะครับ แล้วก็เซตนี้ก็จะเป็นดำอะไรนะดำแดงนะครับดำแดงนี้จะเป็นไฟเข้าเลี้ยงที่กล่อง นะครับไม่ยากสีปลั๊กนี้ที่เขาว่ายิงแบตก็ต่อไฟ เซตนี้เข้าไปไฟบวกนะครับ กล้องมัวๆวะ โอเคนะครับเอาไปดูการต่อกันเลยไป เอาต่อมือต่อมาแล้วครับ เริ่มนะครับ เริ่มเลยเริ่มเลยวางไว้ตรงนี้เลย เส้นนี้น้ำเงินขาวก็ต่อเข้าน้ำเงินเลยครับน้ำเงินขาวต่อเข้าไป ไฟที่ขึ้นมานะครับจากชุดล้อแม่เหล็กนะครับขึ้นมานะครับมีสายอะไรบ้างนะครับ มีอยู่สีที่มันจะสตาร์ทได้ก็จะมีอยู่3สายนะครับ ดำแดงนะครับแล้วก็น้ำเงิน ขาวนะแล้วก็เขียวนะครับต่อ3สายสตาร์ทติดเอาลองดูนะครับ ปั๊บเข้าไป ต่อมาก็จะเป็นสี ถัดมาด้านข้างตัวนี้ จะเป็นสีอะไร ดำเหลืองดำเหลืองตัวนี้เข้าคอยครับคอยอยู่ไหนเอ่ย ไฟเลี้ยงเข้าคอยนะครับต่อเข้าคอยดำเหลือง ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดไหมต้องมาลองกันเลยนะครับ ต่อกล่องเดิมสตาร์ทติดง่ายขี่ดีอยู่เรามาเลยเล่นของใหญ่นะครับเพิ่มใส่กล่อง125ต่อมาด้านล่างเป็นสีอะไรสีเขียวลงกาวนะครับ เขียวโอเคใส่ลงไปเขียวเลยครับ อาจจะเป็นกาวนะครับ อีกเส้นหนึ่งของพัสคอย เลี้ยงเส้นหนึ่งไฟเลี้ยงเข้า สีของกล่อง เส้นนี้จะเป็นมันบอกว่าอะไร ในวงจรที่ผมสเก็ตมาเป็นดำแดง ดำแดงก็เส้นนี้ดำแดงนะครับแต่เราไม่มีสี ก็ใส่ดำแดงของที่ขึ้นมาเหมือนกันครับ ดำแดงต่อใส่เลย โอเคเรามาลุ้นกันเลยว่าจะสตาร์ทติดหรือไม่นะครับต่อกล่องนะครับง่ายๆนะครับ3เส้นนะครับไฟเข้านะครับมาจากไหนเอ่ยนะครับ โอเคหลังจากนั้นมาทดสอบสตาร์ทลองดูจับกล่องด้วยอ้าว นะเป็นเครื่องทดลองนะครับเวฟร้อย โอเคติดไหมเอ่ย โอ้มาแล้วครับเสียงมาแล้ว ใส่กล่องเลดด้วยนะครับ ของแท้นะครับพ่อนะครับรูปหัวใจนะครับโอ้โหรูปหัวใจ <laughs> อ้าวเบิ้ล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 ดีนะครับรอบมาดีไหมโอ้โห เสียงครับ เสียงโหดเลยนะครับ เสียงโหดเลยนะครับมาขนาดยังไม่ได้จูนเลยนะครับดูรอบครับโอ้โห ยังไม่ได้จูนครับ เรียบร้อยนะครับเทคนิคการต่อนะครับกล่อง นะครับง่ายๆนะครับต่อกล่องง่ายๆตามสีเลยนะครับโค้ดสีที่เขาให้มานะถ้าเป็นแดดโดยตรง ไฟที่จะออกจากกล่องที่มีปลั๊กอย่างดีเราก็จะต่อง่ายอันนี้เราไม่มีปลั๊กเราไปค้นหาจาก ของเก่ามา ก็เลยมาเช็คว่ากล่องเราเสียไหมกล่องยังไม่เสียนะครับ กล่องยังไม่เสีย โอเคนะครับในนี้ก็สิ้นสุดนะครับการ ต่อวงจรไฟ นะครับ Honda นะครับ เครื่องเวฟใส่กล่องแดดนะครับเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทีมงาน สายช่างนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ